J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคาบการบ้านของเรานะคะ วันนี้นี่ไม่ต้องอื่นไกลเลยค่ะ วิชานี้เลยคุ้นๆใช่ไหมลูกวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาตามงานนะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่ยังทำงานไม่สมบูรณ์นะคะ ยังทำงานไม่สมบูรณ์ยังทำงานไม่เรียบร้อยอ่ะ งานที่ครูจะตามนะคะ งานที่ครูจะตามก็จะเป็นงานที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนนะคะ ก็คือในเรื่องของแบบฝึกหัดโจทย์ปัญหาในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะลูก ในหนังสือนะคะ ในหนังสือ แบบเรียนนะคะ ในหนังสือแบบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ เป็นโจทย์ปัญหาหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นข้อสองใหญ่นะคะ เป็นข้อสองใหญ่ในเรื่องของการหาคำตอบนะคะ ก็จะมีข้อย่อยอยู่สามข้อ ก็คือมีการตกแต่งต้นไม้ด้วยไฟราว ต้นไม้แต่ละต้นต้องใช้หลอดไฟ ห้าร้อยหกสิบแปด หลอด ถ้าต้องการตกแต่งต้นไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น ต้องใช้หลอดไฟกี่หลอด อันนี้ก็ให้เด็กๆหาคำตอบนะคะ ใช้วิธีของการอะไรคะลูก อ่า เป็นการเรื่อง เป็นเรื่องของการโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ อ่านโจทย์เสร็จแล้วต้องทำไมลูก หนึ่ง วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ให้อะไร โจทย์ต้องการอะไร สอง ทำไมคะ วางแผนในการทำว่าโจทย์ข้อนี้เราจะต้องใช้วิธีของอะไร บวกลบคูณหรือหารนะคะ จากนั้นเราก็มีเรื่องของการหาคำตอบรวมทั้งขั้นตอนที่สี่ก็คือการทำไมคะ ตรวจทานหรือว่าตรวจคำตอบนะคะ จากความน่าจะเป็น แล้วก็จากความเป็นจริงนะคะ จากการสมเหตุสมผล ส่วนข้อที่สามนะคะ ส่วนข้อที่สามใหญ่จะมีสองข้อย่อยนะคะ ให้เด็กๆแสดงวิธีทำนะคะ แสดงวิธีทำออกมาเลยว่า ตัวอย่างนะคะ ก็จะเหมือนกับในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ ตัวอย่างก็จะเหมือนในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ให้เด็กๆแสดงวิธีทำ ทำลงในสมุดนะคะ เด็กๆทำลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สมุดเล่มสีน้ำตาลนะคะลูก เป็นสมุดเล่มสีน้ำตาลนะคะ ใช้เล่มหนาหรือเล่มบางก็ได้นะคะ ถ้าเล่มหนาอาจจะเกิดมีหน้าเหลือก็เสียดายใช่ไหมลูก แต่ถ้าเกิดใช้เล่มบางเนี่ย ถ้าทำหมดแล้วไม่พอเราก็ขึ้นเล่มใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำพอดีพอดีเราก็ใช้แค่เล่มเดียวนะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะทำแล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วยนะลูกนะคะ คุณครูรอที่จะตรวจอยู่นะคะ มีหลายคนที่ส่งมาเรียบร้อย แต่หลายคนยังไม่ส่งนะคะ ถ้าติดขัดประการใดไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ อันนี้นะคะ วันนี้ก็มีอยู่แค่หนึ่งวิชานะคะ ที่จะเป็นการบ้านที่จะติดตามเด็กนะคะ เอาละค่ะ ครูแป๋วก็จะไปแล้วนะคะ วันนี้มาตามมามาตามเรื่องเดียว วันนี้มาตามเรื่องเดียว <laughs> แต่เยอะนะเนี่ย มาตามเรื่องเดียว หลายคนทำไมคะปาดเหงื่อเลย โอ้ยการบ้าน การบ้านคณิตศาสตร์ บอกแล้วนะคะ คณิตศาสตร์เราต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เราต้องฝึกฝน เราต้องลงมือปฏิบัติ แล้วเราจะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้น พอเราเข้าใจมากขึ้นทำไมคะ ตอนนี้ก็สบายเลยนะคะลูก มีอยู่แค่หนึ่งวิชานะคะ วิชาอื่นวันนี้ที่เรียนมาก็จะไม่มีการบ้านอะไรนะคะ อย่างเช่นพละก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติแล้วนะคะเอาเพื่อนๆรอนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่มาตัดสินใจดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีมาเพิ่มอีกหลายคนเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีมาเพิ่มอีกหลายคนเลย คุณครูรออยู่นะคะ คุณครูรออยู่ เราจะได้มาทำกิจกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เราจะมีกิจกรรม โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสำหรับอีกหลายๆคนที่จะมาเพิ่มนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มา ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้โรงเรียนของเรามีความปลอดภัยนะคะ เปิดมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ เราไม่มีปัญหาอะไรเลย มีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่นในโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย